ระบบหายใจ ระบบหายใจ ปอดเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบหายใจทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สโดยเติมแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ประกอบด้วยจมูก คอหอย หลอดลม ขั้วปอด ปอด ถุงลม การหายใจ respiration เป็นการนำอากาศเข้าและออกจากร่างกาย ส่งผลให้แก๊สออกซิเจนทำปฏิกิริยากับสารอาหารได้พลังงานน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ กระบวนการหายใจเกิดขึ้นกับทุกเซลล์ตลอดเวลาโดยจำเป็นต้องอาศัยโครงสร้างสองชนิดคือ กล้ามเนื้อกระบังลมและกระดูกซี่โครงซึ่งมีกลไกการทำงานของระบบหายใจ ดังนี้ การหายใจเข้า inspiration กระบังลมจะเลื่อนต่ำลงกระดูกซี่โครงจะเลื่อนสูงขึ้น ทำให้ปริมาตรของช่องอกเพิ่มขึ้นความดันอากาศในบริเวณรอบๆปอดลดต่ำลงกว่าอากาศภายนอก อากาศภายนอกจึงเคลื่อนเข้าสู่จมูกหลอดลมและไปยังถุงลมปอด การหายใจออก exhalation กระบังลมจะเลื่อนสูงกระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลง ทำให้ปริมาตรของช่องอกลดน้อยลงความดันอากาศในบริเวณรอบๆปอดสูงกว่าอากาศภายนอก อากาศภายในถุงลมปอดจึงเคลื่อนที่จากถุงลมปอดไปสู่หลอดลมและออกทางจมูก ระบบทางเดินหายใจแบ่งตามโครงสร้างได้ ดังนี้ ระบบทางเดินหายใจส่วนบน Upper Respiratory Tract ประกอบด้วยอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการหายใจเหนือกล่องเสียงขึ้นไป ได้แก่จมูก คอหอย เป็นต้น ระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง Lower Respiratory Tract ประกอบด้วยกล่องเสียง หลอดคอ หลอดลมใหญ่และปอด ระบบทางเดินหายใจแบ่งตามหน้าที่ได้ ดังนี้ ทำหน้าที่เป็นการลำเลียงอากาศ มีหน้าที่นำอากาศจากภายนอกเข้าสู่ปอด เป็นทางผ่านเข้าออกของอากาศเท่านั้นไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนแก๊ส ได้แก่จมูก คอหอย กล่องเสียง หลอดคอ หลอดลมใหญ่ หลอดลมฝอย และปลายหลอดลมฝอย ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส เป็นบริเวณที่แลกเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจนกับเนื้อเยื่อ ได้แก่หลอดลมฝอยแลกเปลี่ยนแก๊ส ท่อลม ถุงลม ถุงลมเล็ก